ค่ะข้อที่2นะคะบอกว่า ABC เป็นอะโลหะหมู่เดียวกัน มีความยาวพันธะ AB 172 BC 214 AC 186 ข้อใดผิด ข้อ 1 ขนาดอะตอมของ A เล็กกว่า B เล็กกว่า C ข้อ 2 ค่า EN ของ C น้อยกว่า B น้อยกว่า A ข้อ 3 ความว่องไวในการเกิดปฏิกิริยาของ A น้อยกว่า B น้อยกว่า C แล้วก็ข้อที่ 4 พลังงาน IE1 ของ C น้อยกว่า B น้อยกว่า A อ่ะคราวนี้เขาให้ความยาวพันธะมา แสดงว่าความยาวพันธะที่สั้นที่สุด เรามีธาตุ A B C 3 ตัวถูกปะคะ เพราะฉะนั้นอันที่สั้นที่สุดคือ 172 เนี่ย มันเกิดจาก เล็กสุด
ก็คือ ลบ 6 x กำลังสองลบ
2 ตัว รวมกัน
1 ก็คือ
แสดงว่า A กับ B อ่ะเป็นเล็กสุด 2 ตัว ส่วน 214 คือใหญ่สุด 2 ตัว รวมกัน ดังนั้น B เนี่ยเป็นตำแหน่งที่ 2 ก็คือ B ก็อยู่ตรงกลาง อยู่ในเล็กด้วยใหญ่ด้วย A ก็คือเล็กสุด C คือใหญ่สุด
เราดูจากเลขตัวสุดท้าย โดยการแยก
ถูกป่ะ ถ้าเราดูอย่างนี้ เพราะว่าอันนี้เนี่ยคือ 2 ตัวเล็กสุด อันนี้คือ 2 ตัวใหญ่สุด ก็พอดี แล้วก็ AC คือ ก็เลยหัวท้ายก็เลยมีขนาดกลางๆ เขาถามว่าข้อใดผิด ขนาดอะตอมของ A น้อยกว่า B น้อยกว่า C ถูกป่ะ ก็ถูก เราคิดแล้ว ข้อ 2 ค่า EN ของ C น้อยกว่า B น้อยกว่า A คราวนี้เราลองดู ถ้าเทียบเป็นคอลัมน์ A เล็กสุดใช่ปะคะ A ก็จะอยู่ข้างบน แล้วก็ B แล้วก็ C เพราะฉะนั้น A จะอยู่ ใกล้อะไรมาก ใกล้ฟลูออรีนมากสุด
ก็คือวิธีการหายาที่กับวิธีการใช้ค่า x ไว้
เพราะฉะนั้น
ยาวกับวิธีการหาค่า x เราก็จะได้ตัวประกอบมาเป็น x ลบ1
EN ก็จะสูงที่สุด แล้วก็ลองมาเป็น B แล้วก็เป็น C นะคะ ดังนั้นค่า EN เนี่ยมันจะ ลดลงตามหมู่เนาะ
จากนั้นเมื่อเราได้สมการออกมาแล้วหาสมการ
โอเคปะ ส่วนความว่องไวในการเกิดปฏิกิริยา เนื่องจากอันนี้เขาบอกแล้วว่ามันเป็นอะโลหะ ดังนั้น ตัวเล็กๆเนี่ยมันจะว่องไวกว่าตัวใหญ่ก็คือ A ต้องไวกว่า B ต้องไวกว่า C ข้างบนจะไวกว่านะคะ ถ้าอะโลหะ อ๋อ EN อันนี้ถูกป่ะ C ถูกเนาะ เสร็จปุ๊บพลังงาน IE 1ของ C น้อยกว่า B น้อยกว่า A ก็ถูกแล้ว เพราะว่า พลังงาน IE 1เนี่ยคือพลังงานที่ใช้ ดึงอิเล็กตรอน ตัวนอกสุด
เพราะฉะนั้น ข้อนี้เราจะได้คำตอบ
ให้หลุดออก ดังนั้นถ้าเกิดว่ามันตัวใหญ่ๆอย่างเช่น C เนี่ยมันใหญ่ก็ใช้พลังงานในการดึงออกน้อยเพราะว่ามันอยู่ไกลนิวเคลียส
นะครับว่า ข้อนี้เป็นกรณีที่หนึ่ง ซึ่งจะเกิดได้เมื่อ x มีความมากกว่า
ถูกปะ อ่ะเพราะฉะนั้นข้อนี้นะคะคำตอบที่ถูกต้อง
เราจะ
ก็คือเขาถามว่าข้อใดผิดคำตอบของข้อ2ก็คือข้อช้อยที่3นั่นเอง
ซึ่งในข้อนี้
วิธีคิดไงก่อนอื่นเลยก็ต้องดูก่อนเขาให้พันธะมา3พันธะเราเลือก
เรียกว่า
พันธะที่เล็กที่สุดก็เกิดจากตัวเล็ก2ตัวรวมกันใช่ปะส่วนพันธะใหญ่สุดก็เกิดจาก ตัวใหญ่2ตัวรวมกันแล้วก็ได้ว่า B เนี่ยเป็นเล็กสุดด้วยใหญ่สุดด้วยก็คือ B เป็น2ตัวเล็กสุดแล้วก็2ตัวใหญ่สุดด้วย ทำให้ B อยู่ตรงกลางแล้ว A เป็นเล็ก C เป็นใหญ่เพราะฉะนั้นพอเรียงขนาดอะตอมก็เลยได้แบบนี้ซึ่งเขาบอกว่า A B C เนี่ยมันเป็นอโลหะหมู่เดียวกันนะเพราะฉะนั้นถ้า A เล็กสุด A ก็จะอยู่ข้างบนของตารางธาตุเป็น A B C พอเขาถามถึงค่า EN เนี่ย A ก็ต้องมี EN มากสุดเพราะว่าอยู่ใกล้กับฟลูออรีนมากสุดรองมาก็ B แล้วค่อย C ก็เลยเป็น A มากกว่า B มากกว่า C ทำให้เราได้แนวโน้มว่าถ้าตามหมู่เนี่ย EN มาก จะอยู่ข้างบนแล้วก็ค่อยๆลดลง นะคะส่วนความว่องไวในการเกิดปฏิกิริยา A มากกว่า B มากกว่า C เพราะว่า A ตัวเล็กสุดทำให้ มันสามารถดึงอิเล็กตรอนของตัวอื่นเข้ามาแชร์กับมันได้มากขึ้นเพราะว่า
เมื่อเป็นลบครับ
นิวเคลียสมันก็อยู่ใกล้กับอิเล็กตรอนตัวสุดท้ายที่มันกับ valence อิเล็กตรอนใช่ไหมคะส่วนพลังงาน IE คือพลังงานในการดึงอิเล็กตรอนตัวนอกสุดให้หลุดออก ดังนั้น C เนี่ยจะมีขนาดใหญ่กว่าตัวอื่นๆทำให้อิเล็กตรอนตัวนอกสุดเนี่ยมันอยู่ไกลนิวเคลียสมากที่สุด มันก็มีแรงดึงดูดน้อยพลังงานที่เราจะใช้ดึงให้อิเล็กตรอนตัวนอกสุดหลุดเราก็เลยใช้ไม่มากก็เลยเป็น C น้อยสุดรองมาก็ B แล้วก็ A ดังนั้นข้อที่ผิดก็คือข้อที่3เพราะว่า A จะต้องว่องไวกว่า B แล้วก็ว่องไวกว่า C ตามลำดับ โอเคนะคะข้อที่2ตอบช้อย3